จะไปสุดที่ตรงไหนซุปเปอร์คอมทำนายอันดับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอดทีมแดนผู้ดี หลังเผชิญสถานการณ์ลำบากซีซั่นนี้ วันที่ สิบแปด มกราคม หกสิบแปด จะไปสุดที่ตรงไหนซุปเปอร์คอมทำนายอันดับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ภายใต้การนำทีม รูเบน อโมริม ผู้จัดการทีมชาวโปรตุเกส หลังเผชิญสถานการณ์ลำบากซีซั่นนี้ สถานการณ์ปัจจุบัน ยอดทีมสีแดงแห่งเมืองแมนเชสเตอร์ มีฤดูกาลที่ยากลำบาก โดยเฉพาะในลีกที่ตอนนี้อยู่อันดับ สิบสอง ของตาราง โดยการมี ยี่สิบหก คะแนน จากการลงสนาม ยี่สิบเอ็ด นัด ซึ่งทางออปตา เจ้าพ่อสถิติลูกหนังชื่อดังได้นำ เอ ไอ เอ ไอ Super Computer มาวิเคราะห์ถึงอันดับที่ทีมดังจากชายคาโอลด์แทฟฟอร์ดจะจบในซีซั่น สองพันยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า นี้ อันดับความน่าจะเป็นที่แมนยูจะจบในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า อันดับที่ สิบสาม โอกาส สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ อันดับที่ สิบสอง โอกาส สิบห้าจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ อันดับที่ สิบสี่ โอกาส สิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อันดับที่ สิบเอ็ด โอกาส สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ อันดับที่ สิบห้า โอกาส สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อันดับที่ สิบ โอกาส สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อันดับที่ เก้า โอกาส หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์